พฤหัสนะครับตัวแทนจากวันพฤหัสนะครับ
ค่ะ
จุดแข็งนะฮะ ใครเถียงไหมฮะใครเถียงไหมฮะ ใครเถียงก็ถอดแจ็คเก็ตออกนะครับ อันนี้แข็งไม่พอกลาโหมก็มานะฮะ มหาไทยก็มีนะฮะ โฆษกก็ใช่ โอ้ยครบหมดเลยเนี่ยไม่มีแล้วไม่มีข้อเสียแล้ว จุดอ่อนมีนิดเดียวนิดเดียวแค่นั้นเองวันพฤหัสมันจะผมมันจะมีกลิ่นหน่อยเพราะวันพฤหัสบดีแค่นั้นเองครับ ต้องให้หอมหมด
โอเคโอเคปรบมือ วันพฤหัสมีใครจะสู้ไหมมาสามกระทรวงเลย เอาสามคนนี้
พฤหัสเป็นหัวหน้าพรรคนะครับถ้าผมเป็นคนอื่นผมเกิดพฤหัสเหมือนท่านหัวหน้า
สุดยอดครับ จุดข้อเสียคือสามบดีนะฮะ
จัน